สวัสดีวันสุดท้ายของเดือนสิงหาคมพี่น้องจ๋าเช้าวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาพามาอัปเดตแปลงถั่วคือเก่าจ้าเดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งพี่น้องจ๋า สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆพาพี่น้องมาอัปเดตแปลงถั่วแปลงนี้ปลูกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดมิถุนาสองห้าหกเจ็ดตอนนี้เพิ่นก็กำลังแตกรุ่นสามออกมาพี่น้องถ้าเฮาปล่อยเพิ่นไว้จังซี่เพิ่นก็สิออกดอกออกหน่วยให้เฮาได้กินเรื่อยๆเด้อนี่รุ่นสองรุ่นสามหน่วยเพิ่นก็สิประมาณนี้อาจจะบ่งามขึ้นรุ่นแรกนะคะแต่ก็เป็นหน่วยเป็นดอกให้กินแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะเพิ่นอาสามาถอนให้พี่น้อง เพิ่นใจดีมาถอนให้ โอ้ยแต่เสียดายค่ะถ้าเก็บไว้เด้อพี่น้องจ๋า มันเก็บได้ดนอยู่ มันก็สิออกหน่วยออกดอกมาอีกนี่คือจังนี่เห็นบ่เพิ่นก็สิแตกหน่วยแตกช่อตาช่อดอกออกมาอีกนะคะถ้าเฮาบำรุงเพิ่นต่อดูแลเพิ่นต่อ เพิ่นก็สิออกหน่วยให้ได้กินเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลนะคะสำหรับพี่น้องหลายๆคนที่เพิ่นสอบถามมาว่าระยะเก็บเกี่ยวมันดนบ่พี่น้องจ๋าอันนี้คือขึ้นอยู่กับการดูแลเด้อนี่ สังเกตว่าเพิ่นก็สิออกดอกออกหน่วยขึ้นมาจังซี่เนาะนี่ ตามช่อตาช่อดอกจังสนะพี่น้องจ๋าน่ะเห็นบ่ นี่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  นี่ ตามช่อตาช่อดอกแบบนี้เป็นถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างที่ปลูกได้ตลอดปีแต่บ่แม่นถั่วปีเด้อถ้าถั่วปีน่ะจะปลูกได้ปีละเทื่อพี่น้องจ๋า ถ้าถั่วปีจะปลูกได้ปีละหนึ่งครั้งแต่ว่าอันนี้เป็นถั่วพุ่มที่สามารถปลูกได้ตลอดปี ข้างทั้งนี้ ปลูกไปเมื่อวันที่ยี่เอ้ยสิบสองขออภัยพี่น้องจ๋าปลูกไปเมื่อวันที่สิบสองสิงหาสองห้าหกเจ็ด มาหอดมื้อนี้ก็เครื่องเดือนแล้วเนาะ มื้อนี้สามสิบเอ็ดเนาะประมาณ ประมาณพ้นถึงยี่สิบมื้อนะนี่ ปลูกไปประมาณยี่สิบมื้อนั่นแหละเหลืออีกสองสามมื้อก็ครบยี่สิบนะคะ ตอนนี้เพิ่นกะกำลังแตกอ่ากิ่งออกนะคะแตกกิ่งออกแบบนี้นี่ แตกกิ่งหลุมหนึ่งบ่ควรเกินสามสี่ต้นเด้อพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันสิอื้อกันเกินไป นี่ ตอนนี้กำลังแตกกิ่งลักษณะต้นเพิ่นสิเป็นแบบนี้พี่น้องจ๋าปลูกง่ายบ่ต้องใส่ไม้บ่ต้องใส่ข้างนะคะ ฝักใหญ่ฝักยาวพันธุ์สีขาวพี่น้องหลายๆคนที่ติดตามไม่อาจจะบ่ทันเคยเห็นหน่วยนะคะแต่ว่าตอนนี้หน่วยเพิ่นกะเก็บไปกินแล้วก็เริ่มว่ายถ้าเบิ่งรุ่นสองนี่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นหน่วยเพิ่นเดี๋ยวอีหลาพาไปเบิ่งแป๊บนึงเด้อค่ะ ไปพี่น้องและนี่ก็เป็นถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค่าพันธุ์ของทางสวนอีหลาพี่น้องจ๋าหน่วยใหญ่หน่วยยาวฝักสีขาวปลูกง่ายสะดวกสบายแบบบ่ต้องหาไม้บ่ต้องหาข้างเลยจ้าพี่น้องหลายๆคนเพิ่นสอบถามเขามาว่าเนื้อมันแข็งบ่เบิ่งจากหน่วยนะคะเบิ่งจากลักษณะหน่วยนี่บ่แข็งเด้อพี่น้องจ๋ากรอบหวานตำกะแซ่บเนื้อเพิ่นหลายน้ำเพิ่นหลายพี่น้องจ๋านี่เป็นรุ่นที่อีหลาถอนไปเด้อแล้วก็รุ่นใหม่ที่ปลูกกำลังจะทดแทนขึ้นมาสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจหรือว่าอยากได้เมล็ดพันธุ์ติดต่อเข้ามาได้เลยจ้า